คราวนี้การเรียนบาลีเนี่ยมันถึงพระไตรปิฎกไหมครับเพราะว่าไม่นานมานี้มีพระราชปรารภเกี่ยวกับการบาลีอย่างไรให้ถึงพระไตรปิฎกอันนี้หมายความว่าอย่างไรครับท่านอาจารย์แล้วก็ถ้าจะเรียนบาลีให้ถึงพระไตรปิฎกเนี่ยขอสั้นๆนะครับท่านอาจารย์ว่า จะทำได้อย่างไรครับ
อันดับแรกเนี่ยอยากจะทำความเข้าใจ ส่วนมากเราก็เข้าใจแล้วแหละนะคนที่เข้ามาฟังแวะเข้ามาฟังเนี่ยก็คงจะเข้าใจเรื่อง การเรียนภาษาบาลีอยู่ ทีนี้เรา พอได้ อ่านพระราชปุจฉาจะส่งเสริมการเรียนภาษาบาลีอย่างไรให้เข้าถึงพระไตรปิฎก มันก็จะมีอยู่สองส่วนนะอาจารย์นะก็คือบาลีกับพระไตรปิฎกใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้เรารู้กันแล้วว่า ศาสนาของเราเนี่ยที่ได้รับการ สืบทอดมาเนี่ยนะครับสืบทอดมาด้วยภาษา โบราณภาษาหนึ่ง ซึ่งเราเรียกว่าภาษามคธ ทีนี้ภาษามคธ รักษาคำสอนไว้ก็เลยเรียกว่าภาษาบาลี ทีนี้ ทุกภาษานะท่านอาจารย์ที่เคารพทุกภาษาในโลกเนี่ยมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นตัวรักษาภาษา คือเราต้องเข้าใจนะท่านอาจารย์นะว่าตัวพระไตรปิฎกเนี่ย ถูกรักษาไว้ด้วยภาษาบาลี แต่ว่ามันมีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นตัวรักษาภาษาคือไวยากรณ์
อืม
ไวยากรณ์เนี่ยจะเป็นตัวรักษาภาษาครับท่านอาจารย์ ทุกภาษาในโลกถ้าไม่มีไวยากรณ์เนี่ย พอสิ้นสุด คนยุคในสมัยนั้นมันก็เสื่อมสลายไปภาษานี่มันเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการอยู่ตลอดนะท่านอาจารย์นะตัวที่รักษาภาษาไว้นี่คือไวยากรณ์ เพราะฉะนั้นโบราณอาจารย์ ผู้เชี่ยวชาญนิรุตติศาสตร์เช่นอาจารย์พระมหากัจจายนะเป็นต้น ท่านเป็นห่วงว่า เมื่อ ต่อไปภายภาคหน้าเนี่ยไม่มีกฎไวยากรณ์ภาษามันก็เสื่อม เมื่อภาษาเสื่อมพระธรรม ที่ภาษารักษาอยู่เนี่ยมันก็เสื่อม เพราะฉะนั้นท่านอาจารย์พระมหากัจจายนะท่านจึงร่างกฎไวยากรณ์ขึ้นมา
อืม
เรียกว่ากัจจายนะ พันกว่าปีมาแล้ว นะเพราะฉะนั้นคัมภีร์กัจจายนะหรือกฎกัจจายนะเนี่ยจึงเป็นตัวรักษาภาษา ภาษาบาลีรักษาพระไตรปิฎกไว้ฉะนั้น จึงพูดได้เลยว่าการที่เราจะเข้าถึงพระไตรปิฎกเนี่ยจะต้องเข้าถึง ตัวภาษาก่อน ทีนี้การที่เราจะเข้าถึงตัวภาษาได้เนี่ยมันจะต้องเข้าใจหลักภาษา เหมือนกับเรามียาวิเศษอยู่อันหนึ่งท่านอาจารย์มียาวิเศษอยู่ในตำราเล่มหนึ่ง แต่เผอิญว่า ตำราเล่มนั้นน่ะมันไม่ใช่ภาษาของเรามันไม่ใช่ภาษาไทย แล้วเราก็อยากอ่านตำราเล่มนั้นอาจารย์จะทำยังไงอาจารย์ก็ต้องไปเรียนใช่ไหมครับพวกเราก็ต้องไปเรียนหลักภาษาเพื่อจะอ่านตำราเล่มนั้น เหมือนกันครับในบาลีพระไตรปิฎกของเราเนี่ยมันมียาตำรา รักษาชีวิตของเรานี่นะให้พ้นจากโควิดนี่นะ เราก็ต้องหาวิธีเพื่อที่จะอ่าน เผอิญว่าอย่างนี้นะครับอาจารย์ปัจจุบันเนี่ยที่เราเรียนเข้าถึงพระไตรปิฎกหรือไม่เข้าถึงพระไตรปิฎกเนี่ย มีคนที่มีความเห็นว่า เนื่องจากว่าพระไตรปิฎกเนี่ยได้รับการแปลมาเป็นภาษาไทยแล้ว มันมีความจำเป็นขนาดไหนที่จะต้องเรียนบาลีเพื่อจะเข้าถึงพระไตรปิฎก บางคนบอกว่าอ่านภาษาไทยก็ได้เนี่ยเราก็สามารถเข้าใจพระธรรมคำสอนได้อยู่แล้ว แต่อย่าลืมนะครับท่านอาจารย์ที่เคารพว่าภาษาทุกภาษาในโลกนี้เวลาเราแปลไปเป็นภาษาหนึ่ง มันไม่ได้ 100% ใช่ไหมท่านอาจารย์มันไม่ได้ 100% เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะเรียนภาษาบาลีเพื่อที่จะเข้าถึงพระไตรปิฎกเนี่ยผมประเด็นของผม จึงมุ่งไปที่เราต้องเรียนหลักภาษาครับท่านอาจารย์
อืม
ทีนี้
ครับ
เมื่อเราจะเรียนหลักภาษาเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจว่าเราจะเรียนอะไรเราจะเรียนยังไง ท่านอาจารย์ที่เคารพ
อาจารย์ครับคราวนี้ต้องเรียนบาลีไปถึงขั้นไหนครับถึงจะสามารถแปลพระไตรปิฎกได้ครับแล้วพระไตรปิฎกภาษาไทยที่อาจารย์ได้ปรารภว่ามีคนพูดว่ามันก็น่าจะเพียงพอแล้ว ตกลงว่ายังไม่เพียงพอเพราะว่าภาษาบาลีเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแปลมาเป็นภาษาไทยได้ทั้งหมดดังนั้นคนที่จะเข้าใจภาษาบาลีถึงขนาดไปอ่านพระไตรปิฎกรู้เรื่องเนี่ยน่าจะใช้เวลามากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ เป็นคำถามที่ดีนะท่านอาจารย์นะ
ครับ
เป็นคำถามที่ดี คำถามที่ดียังไงท่านอาจารย์ คือบางคนจบปริญญา9นะจบปริญญา9แต่ถามว่าให้แปลหนังสือสักเล่มนี่บางทียังไม่กล้าแปลนะท่านอาจารย์นะ แต่ว่าตรงกันข้ามกับบางทีเป็นปริญญา4ปริญญา5แต่ว่าแปลหนังสือธรรมะออกมามากมายเยอะๆอย่างเช่นหลวงพ่อพุทธทาสท่านอาจารย์ใช่ไหมครับ
ครับ
หลวงพ่อพุทธทาสท่านก็เป็นปริญญา4เอง หรือว่าพระมหาเถระมากมายหลายรูปนะท่านอาจารย์นะแม้ปัจจุบันนี้ก็มีหลายรูปที่ท่านไม่เป็นปริญญาเลยแต่ว่าเวลาท่านพูดนะท่านอ้างอิงพระบาลี นะผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือท่านอาจารย์ประจักษ์ท่านอาจารย์ประจักษ์ที่ท่านสอนกรรมฐานเนี่ย คือท่านไม่ได้เป็นปริญญาอาจารย์แต่ว่าเวลาท่านบรรยายเนี่ยนะ ท่านอ้างอิงบาลีพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกา เพราะฉะนั้นถามว่าต้องเป็นปริญญาอะไรเนี่ย
อืม
เป็นคำตอบที่ไม่ใช่ที่สุดเนี่ยท่านอาจารย์ว่าจะต้องเป็นปริญญาอะไรแต่ว่ามันอย่างนี้ครับอาจารย์ คนที่จะไปเรียนพระไตรปิฎกหมายความว่าจะไปเปิดอ่านบาลีพระไตรปิฎกเนี่ยถามว่าเรียนระดับไหน เรียนในระดับขั้นพื้นฐาน วิชาบาลีไวยากรณ์ที่เขาเรียนกันอยู่ทั่วๆไปเพียง1 ปีเนี่ย ก็ไปแปลได้แล้วท่านอาจารย์
อืม
ก็ไปแปลได้อ่านออกเขียนได้แต่ว่า
ครับ
ความลึกซึ้งในเนื้อหาหลักธรรมนี่มันมีระดับของมันนะท่านอาจารย์นะ คือผมอยากจะทำความเข้าใจอย่างนี้ครับท่านอาจารย์ที่เคารพ อาจารย์คงได้ยินคำว่าบาลีสนามหลวง แล้วก็คงได้ยินคำว่าบาลีสัทธาวิเศษ หรือที่เรามักจะคุ้นเคยกันได้ยินกันทั่วๆไปก็คือ บาลีใหญ่
ครับ
บาลีน้อยบาลีมูล ผมจะขออธิบายอย่างนี้นะครับเพื่อให้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพได้รับฟังสำหรับเป็นพื้นฐาน คือเมื่อช่วงต้นรายการผมได้กล่าวว่าพระมหากัจจายนะเนี่ยท่านเรียบเรียง สูตรไวยากรณ์เพื่อจะรักษาภาษา สูตรไวยากรณ์นั้นเรียกว่าสูตรกัจจายนะ ถ้าว่ากันตามอายุก็เป็นคัมภีร์ที่เกิดขึ้นพร้อมๆกับ พระไตรปิฎกนั่นแหละคัมภีร์กัจจายนะ มีทั้งหมด673สูตร ต่อมาอีกครับ สมัยนะพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ที่ลังกานะ พระมหาเถระชาวลังกาพระโมคคัลลานะไม่ใช่พระโมคคัลลานะสมัยพระพุทธเจ้านะพระโมคคัลลานะคือคนลังกาเนี่ย ชอบเอาชื่อของพระเถระนี่มาตั้งเป็นชื่อตัวเองมาตั้งเป็นชื่อลูกชื่อหลานพระสารีบุตรพระอนุรุทธพระโมคคัลลานะมีหมดในลังกา นะประมาณพ.ศ.
ครับ
เกือบพันแล้วนี่นะท่านพระโมคคัลลานะท่านก็แต่งคัมภีร์โมคคัลลานะ เป็นสูตรไวยากรณ์เหมือนกัน เพื่อจะทำความเข้าใจบาลีพระไตรปิฎกเหมือนกัน ต่อมาอีกประมาณพ.ศ.
อืม
พันกว่านะพระอัควงศาจารย์ชาวพม่า ท่านก็แต่งคัมภีร์สัทธนีติ นะ เป็นพันๆสูตร ท่านอาจารย์ครับคัมภีร์ทั้งสามเล่มเนี่ย กัจจายนะ โมคคัลลานะสัทธนีติเนี่ยคือคัมภีร์บาลีไวยากรณ์ ใครก็ตามเรียนจบกลุ่มคัมภีร์เหล่านี้เนี่ยแม้ไม่เป็นปริญญาเลยนี่นะอาจารย์ก็แปลบาลีได้
อื
เพราะฉะนั้น
ม
ถามว่า ถ้าผู้อยากจะเรียนบาลีพระไตรปิฎกต้องเรียนอะไรก่อนต้องเรียนไวยากรณ์ก่อน ทีนี้ไวยากรณ์มันมีระดับของมัน
ครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยผมได้พูดว่าคัมภีร์กัจจายนะโมคคัลลานะสัทธเนติเนี่ยมันเป็นคัมภีร์พันปี
ครับ
มันเป็นภาษาบาลีล้วนๆถามว่าผู้ที่ไม่เคยเรียนบาลีเนี่ยจะไปเรียนได้ไหม เรียนได้ครับอาจารย์แต่ว่ามันยาก ยากมากๆเพราะฉะนั้นสมเด็จพระมหาสมณเจ้าในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ของเราพ.ศ. 2436เนี่ยนะพ.ศ. 2436ก็100 ปีมาแล้วนี่นะ ท่านเห็นว่าการเรียนคัมภีร์กัจจายนะ การเรียนคัมภีร์บาลีโบราณนี่นะคัมภีร์บาลีสัทธาวิเศษโบราณนี่มันเรียนยาก เพราะฉะนั้นพระองค์จึงเรียบเรียงหนังสือแบบเรียนบาลีไวยากรณ์ภาษาไทย ที่เราเรียนกันนะนามสาแบ่งเป็นสามนามนามหนึ่งคุณนามหนึ่งนี่นะ ท่านเรียบเรียงเป็นภาษาไทยให้เรียนกันง่ายๆเรียนจบแล้วก็ไปฝึกแปลธรรมบทหนังสือธรรมปทัตตกถาฝึกแปล
ครับ
เรียนจบหลักสูตรของพระองค์เนี่ย ก็สามารถแปลบาลีได้แล้วทำความเข้าใจบาลีได้แล้วแต่ว่า เมื่อไปเจอคัมภีร์พระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาที่มีคำศัพท์ลึกซึ้งมากมายเนี่ย
อืม
จะขาดเครื่องมือศึกษา เพราะฉะนั้นครับท่านอาจารย์ปัญหานี่นะปัญหาที่เป็นเหตุที่มาพระราชปุจฉาเนี่ย ผมเข้าใจว่า องค์ในหลวงของเราเนี่ยพระองค์ทรงรู้บาลีนะท่านอาจารย์
อืม ครับ
ผมคาดคะเนเอานะ ได้ฟังจากครูบาอาจารย์หลายรูปหลายท่านที่ท่านเข้าพระราชวังเนี่ยไปสอนบาลีนี่นะ ผมเข้าใจว่าพระองค์ก็คงจะได้สดับว่าเอ๊ะในเมืองเราบ้านเรามันมีบาลีเล็ก มันมีบาลีใหญ่ เราจะส่งเสริมยังไงให้เข้าถึงบาลีพระไตรปิฎก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยความคิดของผมนะท่านอาจารย์โดยความคิดของพวกเราที่เราสันนิษฐานเอานี่นะ ก็หมายความว่าการเรียนบาลีที่เราเรียนกันอยู่ปัจจุบันนี้คือเรียนบาลีสนามหลวงเนี่ยมันเพียงพอไหม
อืม
ที่จะไปวิเคราะห์บาลีพระไตรปิฎก
ครับ
เพราะอะไรท่านอาจารย์ ผมยกตัวอย่างนะท่านอาจารย์นะ เราเรียนธรรมบทนะ เราเรียนธรรมบท เราจะเห็นว่า เรื่องราวในธรรมบท กล่าวถึงบุคคลคนหนึ่ง กล่าวถึงเรื่องราวเหตุการณ์หนึ่ง
อืม
เมื่อเรื่องราวเหตุการณ์นั้นน่ะพระพุทธเจ้าพระองค์ได้ตรัสคาถาในท้ายที่สุดแห่งคาถานั้น มีผู้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเป็นต้น คำถามก็คือว่าบรรลุได้ยังไง แค่ฟังบทเดียวท่านอาจารย์
อืม ครับ
หรือพระพาหิยะท่านอาจารย์ เราเคยอ่านพระพาหิยะใช่ไหมพระพาหิยะเนี่ย ได้ฟังพระพุทธเจ้าพูดแค่ว่ารูปที่เธอเห็นแล้วก็สักแต่ว่าเห็นเท่านั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าทิฏฐังทิฏฐมัตตเมวรูปัง รูปที่เธอเห็นแล้วก็สักแต่ว่าเห็นเท่านั้น เสียงที่เธอได้ฟังแล้วก็สักแต่ว่าได้ฟังเท่านั้นฟังเพียงเท่านี้บรรลุได้ยังไง เราเรียนบาลีสนามหลวงด้วยคัมภีร์ระดับหนึ่งเราจะวิเคราะห์ไม่ได้เลยท่านอาจารย์
อืม
ต้องไปอาศัยอะไรต้องไปอาศัยกลุ่มคัมภีร์อีกระดับหนึ่ง ซึ่งกลุ่มคัมภีร์อีกระดับหนึ่งนั้นไม่มีเรียนในหลักสูตรบาลีของคณะสงฆ์เรานี่ไม่มีเรียน
อืม
เพราะฉะนั้นผมจึงสันนิษฐานว่าเมื่อพระองค์ได้ทราบดังนี้เนี่ยพระองค์จึงมีพระราชปุจฉามาว่าเราจะจัดการศึกษาอย่างไงเนี่ย เราจึงจะเข้าถึงพระไตรปิฎก หมายความว่าเวลาไปอ่านพระไตรปิฎกนี้มันจะคลายความสงสัยใช่ไหมท่านอาจารย์
ครับ
บางทีเราสงสัยมากมายเยอะๆเลยไปอ่านบาลีพระไตรปิฎก เพราะการเรียนพระไตรปิฎกเนี่ยมันมีระบบการเรียนของมันอยู่ เช่นอะไรอาจารย์เช่นเราอ่านพระไตรปิฎกเนี่ยถ้าเราไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเราก็ไปเปิด อรรถกถาเหมือนที่ท่านอาจารย์เคยส่งอรรถกถามา ขอคำแปลของผมเนี่ยนะผมก็แปลตามที่รู้นะท่านอาจารย์นะ อันนี้แหละครับคือระบบการเรียนคืออาจารย์อ่านพระไตรปิฎกแล้วเนี่ยอาจารย์ไม่เข้าใจอาจารย์ก็ไปเปิดอรรถกถา อรรถกถายังไม่ชัดก็ไปเปิดฎีกา
ครับ
แต่ผู้ที่จะไปเปิดอย่างนั้นได้ต้องผ่านกระบวนการเรียนหลักภาษาก่อน
อืม
ทีนี้การเรียนบาลีหลักภาษาของเราเนี่ยเราเรียนบาลี
ครับ
สนามหลวงอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอท่านอาจารย์ ต้องไปเรียนกัจจายนสูตรต้องไปเรียนโมคคัลลานะสัตถนิติและไปเรียนคัมภีร์ตีความท่านอาจารย์ ในบ้านเราไม่มีเรียน
อืม
แต่ว่ามันมีตำราท่านอาจารย์
อืม
คือตำราคัมภีร์เปตโกปเทสะเนติปกรณ์ มันมี นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า เมื่อพระองค์ได้ทราบดังนี้อันนี้เราก็ สันนิษฐานเอานะว่าที่พระองค์พระราชปุจฉามานี่คงไม่ใช่ปัญหาธรรมดานะ เพราะว่าอะไรท่านอาจารย์
ครับ
เพราะว่าพระองค์มีนักปราชญ์ราชบัณฑิตมากมายเยอะแยะที่จะให้ความรู้ ถวายพระองค์ได้เนี่ยแต่ว่าเมื่อพระองค์พระราชปุจฉามาดังนี้เนี่ย ที่บาลีพุทธโฆษที่ผมทำงานอยู่เนี่ยอาจารย์นะก็มาคุยกันนะท่านอาจารย์คุยกับอาจารย์เจ้าคุณ พระเทพสุวรรณเมธีคุยกับท่านอาจารย์เจ้าคุณรองอธิการบดี ก็คุยกันว่า เมื่อมีพระราชปุจฉามาดังนี้เนี่ย เราพุทธโฆษเนี่ย ได้มีบทบาทสถานะของตัวเอง เหมือนที่พระองค์ได้ตรัสว่าจะส่งเสริมการเรียนบาลีอย่างไรหรือไม่ หมายความว่าเรามาคิดบทบาทของบาลีพุทธโฆษว่าไอ้ที่สิ่งที่เราเรียนอยู่ปัจจุบันนี้เราเรียนอะไรก่อนท่านอาจารย์
อืม
หรือแม้แต่ผู้ที่ทำงานคณะสงฆ์ท่านอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นแม่กองบาลีสนามหลวง
ครับ
ต้องมาคิด ทบทวนบทบาทตัวเองก่อนท่านอาจารย์ว่า ไอ้ที่เราเรียนอยู่เนี่ย เป็นการเรียนเพื่อไปเข้าถึงบาลีพระไตรปิฎกหรือเปล่าเราต้องถามตัวเองท่านอาจารย์ ถ้าเราถามตัวเองแล้วเราได้คำตอบแล้วเนี่ยมันจะมีที่ไป แต่ถ้าเราไม่ถามตัวเองเนี่ยท่านอาจารย์พอได้รับพระราชปุจฉามาเนี่ยก็ ไปค้นเรื่องโน้นเรื่องนี้ไม่ได้ท่านอาจารย์ก็ต้องคิดบทบาทตัวเองว่าที่เราจัดการเรียนการสอนที่สถาบันของเราเนี่ย เราเรียนเราสอนบาลีอย่างไร มันจึงจะไปสู่คำตอบคำถามต่อไปว่าแล้วเราจะไปถึงพระไตรปิฎกได้อย่างไร
อืม
นะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้นะท่านอาจารย์นะประเด็นนี้ก็ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่เราต้องทำความเข้าใจเรื่องระดับของคัมภีร์ ถ้าเราเข้าใจระดับหรือประเภทคัมภีร์แล้วเนี่ยเราจึงจะเข้าใจว่าเราจะจัดการศึกษาบาลีอย่างไรครับท่านอาจารย์
อืม